สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเชียร์ ฑิฆัมพรเล่าบิ๊กฝันถึงแตงโมนิดาเธอมาพูดแบบนี้นางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรเป็นอีกคนที่ติดตามข่าวคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดามาตลอดโดยเปิดใจว่าระยะเวลาที่ผ่านมา2 เดือนกว่าผลก็ไม่ต่างจากเดิมและมองว่าใช้เวลานานเกินไปไม่รู้ว่าจะเชื่ออะไรได้หรือไม่กระบวนการต่างๆทำให้เกิดความสงสัยในหัวมีแต่คำถามและตั้งข้อสังเกตว่าหลายสิ่งเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดนี้เลยเหรอซึ่งเมื่อเรื่องถึงอัยการแล้วก็คิดว่าน่าจะมีความหวังมีความยุติธรรมให้กับแตงโมได้ขอบคุณที่ทุกคนยังคอยทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมรวมถึงทนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ทำเต็มที่มากออกปากสงสารแตงโมที่แม้จะไม่อยู่แล้วแต่ก็มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นมาและโหดร้ายเกินไปพร้อมเผยว่าตนไม่เคยฝันถึงแตงโมเลยและอยากเจอกันในความฝันมากๆแต่กลับเป็นทางแฟนหนุ่มบิ๊กธนพลที่เป็นคนฝันถึงแตงโมในช่วงที่มีการจัดงานพิธีไว้อาลัยทั้งๆที่บิ๊กไม่เคยได้เจอแตงโมเลยโดยในฝันมีผู้หญิงที่สวยมากอยู่ในงานซึ่งกำลังดูดอกไม้ที่ประดับในงานและมาแนะนำตัวกับบิ๊กว่าเป็นแตงโมหลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นซึ่งเชียร์บอกอยากเจอพี่สาวบ้างไม่เห็นมาหาเชียร์บ้างเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ